ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปอัปเดตสถานการณ์น้ำกันหน่อยเพราะว่าหลายพื้นที่ยังคงวิกฤตนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดน่านขออภัยค่ะจังหวัดพิจิตรตอนนี้นะคะเริ่มติดธงแดงเตือนแม่น้ำยมรวมทั้งแม่น้ำน่านมีการล้นตลิ่งขณะที่ชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ธงแดงแจ้งเตือนระดับน้ำของชลประทานพิจิตรยังคงติดตั้งไว้ที่สะพานข้ามแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านแบบนี้หลังจากสถานการณ์น้ำทั้งสองสายที่ไหลผ่านจังหวัดพิจิตรยังมีระดับที่เพิ่มสูงขึ้นอีกเพียงสิบเก้าเซนติเมตรน้ำก็จะล้นตลิ่งแล้วทางชลประทานจังหวัดพิจิตรประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน่านรวมทั้งแม่น้ำยมยกของขึ้นที่สูงเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับน้ำที่จะเพิ่มปริมาณสูงขึ้นขณะที่ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนแล้วต้องอาศัยนอนพักข้างถนนชั่วคราวไปก่อน
ขึ้นมากด้วย
อืม
ที่บ้านนี้ ลุยมาเมื่อวานนี้แค่เนี้ยนี่แค่นี้แหละ
อืมเกือบเมตรแล้วนะ
ลุยขึ้นมาจากบ้านนะมาขึ้นถนนนะ